สวัสดีครับ ผมตีนะครับ นี่ เราจะไปที่ไหนกัน ติดตามไปดูกันเลยครับ เพิ่งตื่นมาเลย วันนี้วันหยุดนะครับ เราจะทำอะไรกันเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ
อะไร
ผัดอะไรมา
โอ้ตกใจหมดเอ้ยตีนี่ทำไมไม่บอกก่อน
เนาะ
นี่กำลังผัดกับข้าวอยู่ลูกชายมาข้างหลังเราตกใจนะมาคุยกับลูก อะไรนะเป็นซุปอะไรนะ
อืม คะน้าเหรอ
พี่ ผัดคะน้าไปวัด
อืมโอเค อาบน้ำกัน
A few moments later.
มาครับ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกำลังจะเตรียมตัวไป วัดนะครับ โอ้ ไปกับแม่ครับจะให้แม่ขับรถให้วันนี้ เราจะได้ไปดูบรรยากาศสวยๆกัน ก็รับชมเลยครับผม ตอนนี้พาแม่ไปอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแม่
หยาดน้ำ
ฮะ
ไปหยาดน้ำ
หยาดน้ำ เหมือนอาบน้ำเหรอไม่เหมือนเนี่ย
หยาดน้ำหยาด
เล่นมุกซะด้วย
เห็นไหม
ประหยัดน้ำครับ เมื่อกี้ฟังพระสวดมา โอ้ยตกเขาไปเนี่ยแม่
ดึงแม่ลูกหน่อยนะ
<laughs> ได้ดิ วัดครับ วัด ที่ออสเตรเลียครับ บรรยากาศดีครับ วัด มีพระอยู่3รูปนะครับ3รูปใช่ไหมหรือเขาเรียกว่า3องค์น่าจะ ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศต่อเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับลุย ครับดี
ไว้ขับไปเที่ยวไปอะไรเลาะๆเมืองอย่างเงี้ยลูก
ได้อยู่
แต่รถเราคันนี้เอาขับเดี๋ยวจะไปมารีบ้าสักวันหนึ่งไก่ก๊อต
โหไปทำอะไรอ่ะ
ไปเที่ยวไปสวนฟาร์มลูกค้าก๊อต
ตามลูกค้า
ถ่ายวิวให้แม่หน่อยนะตีแม่จะส่งให้เพื่อน
ได้ได้เดี๋ยวถ่ายให้
เพื่อนอยาก
กลับมาแล้วครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับ หลังจากกลับมาจากวัดนะครับ ก็จะไปจิมต่อครับที่บ้าน ริชิต เพราะว่าบ้านริชิตเป็นเหมือน home gym อะครับ แบบว่าข้างหลัง จะมีจิมเขาซื้อมา ไว้เยอะเลย ก็ไปเล่นบ้านเขาแล้วเขาก็สอนด้วยครับว่า เรา ควรเล่นท่าไหนอะไรยังไงก็ เดี๋ยวไปตามดูต่อกันที่จิมเลยครับผม ไป
A few moments later.
เอาละครับกลับมาแล้วครับผมตอนนี้มาถึงบ้านลิชิตแล้วครับ แล้วก็มาจะไปจิมนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูจิมครับนี่ เดี๋ยวเปิดจิมก่อน อ๋อ เริ่มไม่มีแรงเริ่มช่วยเปิดแล้วดิ โอ้เปิดนี้ ฮะ จิมไม่ได้เปิดนี่เลย เอาละ นี่เฟี้ยว เอาเรื่องเอาเรื่อง เสียใจว่ะ เอาสักกี่นาทีดีพี่แบงค์ ให้เห็นหน้าเลย มา เอานี้ครับเดี๋ยวมาเล่น อกนะครับ กับ พี่อั๋นนะครับนี่อยู่ข้างๆเลย เดี๋ยวนี้มาเล่นอกกันครับเดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวตามไปดูเลยครับลุย มาอีกทีก็เริ่มตอนเย็นแล้วนะครับ คือว่า <coughs> วันนี้ผมมีทำงานต่อ ที่ร้านอาหารไทยด้วยครับ ถึงแม้จะเป็นวันหยุดนะครับ แต่ผมก็ไปทำงานตอนเย็นจ็อบเสริมรายได้เสริมครับ นิดหน่อย ก็ถือว่าดีครับ ทำงาน2ที่2กะ ใช้ได้ครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูร้านที่ผมทำงานแล้วกันนะครับ ตามไปกันเลย ลุย
จะเอา
กลับมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานแล้วนะครับ ได้อาหารมากินแล้วก็ราคาแรงมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม
2 hours later.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ไปทำงานก็ สนุกดีครับ คิดถึงสมัยก่อนที่ทำร้านอาหารตอนวัยรุ่นนะครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดก็ออกไปทำงานต่อ ได้กับข้าวมากินด้วย 2 อย่าง ยังไงก็ฝาก กด ไลค์กด Subscribe ติดตามช่อง Pai Ka Tee ด้วยนะครับ และอยากดูว่าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็ รอรับชมคลิปต่อไปได้เลยครับผม แล้วเจอกันขอบคุณครับ